สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ดิฉันชื่อแป้งค่ะ
ผมชื่อเกมครับ
ผมชื่อเจฟครับ
พวกเราเป็นนิสิตฝึกงานจากคณะมนุษยศาสตร์ สาขาภาษาอังกฤษค่ะ ตอนนี้ทุกท่านกำลังรับฟังรายการสุขกายสบายใจ รายการดีๆที่จะนำข้อมูลเกี่ยวกับสุขภาพมาฝากทุกท่าน วันนี้เรามาในหัวข้อผลไม้ที่ส่งผลดีต่อสุขภาพค่ะ
แตงโม Watermelon W A T E R M E L O N Watermelon เหมาะกับคนที่กำลังควบคุมน้ำหนัก เพราะเป็นผลไม้ที่น้ำตาลต่ำ ให้แคลอรี่ต่ำ ป้องกันการสะสมของไขมันในเส้นเลือด ควบคุมระดับความดันโลหิต มีวิตามิน เอ ช่วยบำรุงสายตาเพิ่มความชุ่มชื้นให้แก่ผิว และลดอาการอักเสบบวมแดง กรดอะมิโนในแตงโมช่วยลดความเสี่ยงในการเป็นโรคหัวใจ ไลโคปีนในแตงโมช่วยลดความเสี่ยงในการเป็นโรคมะเร็ง ตัวอย่างประโยค Vitamin A in a watermelon is good for eye health and vision, increase skin moisture, and reduce inflammation. แตงโมมีวิตามิน เอ ที่ช่วยบำรุงสายตาเพิ่มความชุ่มชื้นให้แก่ผิว และลดอาการอักเสบบวมแดง
วันนี้ทางรายการสุขกายสบายใจได้หมดเวลาลงแล้ว ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟัง ดิฉันนิสิตฝึกงานจากคณะมนุษยศาสตร์ ขอลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีค่ะ